แม้จะประกอบด้วยรูปอันงดงามในวัยหนุ่มสาวแม้จะเกิดในสกุลอันยิ่งใหญ่ แต่ถ้าไร้ความรู้ก็ขาดความงดงาม เพราะไม่ผิดอะไรกับดอกไม้งามแต่ไร้กลิ่นหอมแต่เพราะเหตุที่นาลันตายังไม่เคยได้สดับพระธรรมแห่งพระศาสดาเขาจึงเข้าใจเพียงว่ามีความรู้ย่อมสำคัญกว่ามีทรัพย์สินและชาติกุลรวมกันวันหนึ่งในอนาคต ถ้านาลันตาได้เข้าเฝ้าเพื่อสดับพระพุทธโอวาทเขาก็จะมีความคิดที่กว้างไกลขึ้นนะว่าพระศาสดาไม่ได้ทรงสอนให้มีเพียงความรู้เท่านั้นแต่ยังทรงสอนให้มีความประพฤติควบคู่กันไปด้วยผู้สมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติจึงเป็นผู้ ประเสริฐในเทพและมนุษย์ทั้งหลายความเศร้าเข้าปกคลุมในใจเมื่อภควันกลับไปแล้ว นาลันตาก็เข้าสู่ห้องนอนกลัดกลุ้มกระสับกระส่ายอัดอั้นเจ้นไตแต่เพียงผู้เดียวเหตุใดเขาจึงมาเกิดในสกุลพราหมณ์ผู้มีความรู้และมีเกียรติแต่กลับมีฐานะด้อยกว่าเพียงเพราะด้านความมั่งคั่งด้อยกว่าสกุลพรหม ซึ่งมีบุตรีที่ตนไปหลงไหลใฝ่ฝันถึงด้วยเช่นนี้ใครเล่าจะแก้ความทุกข์ของเราในตอนนี้ได้บ้างนาลันตาได้แต่คร่ำครวญอยู่ในใจจากนั้นก็คิดว่า หลังจากนี้ตนสมควรจะเข้าไปในปราสาทของกานดามณีอีกหรือถึงแม้ภควันและกานดามณีจะพึงพอใจให้ตนกระทำเช่น นั้นแต่ถ้าบิดามารดาของคนทั้งสองกลับเห็นว่า จะเป็นการฉุดรั้งให้กานดามณีตกต่ำ ลงจากสกุล ที่มีทรัพย์สินที่ไม่เท่าเทียมกัน จึงอาจจะแสดงความรังเกียจ หรือความไม่พอใจแล้ว ตนจะทำตัวอย่างไรจะไม่ถูกตราหน้าว่าไม่เจียมตัวหรอกหรือเมื่อตรึกตรองวนเวียนอยู่นั้นมีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งคือเรื่องที่พระเจ้าสุทโธทนะได้ทรงส่งทูตประเชิญเสด็จเจ้าชายสิทธัตถะผู้ทรงตรัสรู้สัจธรรมเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ทรงเคยชี้ทางดับทุกข์ให้แก่ผู้จมอยู่ในความทุกข์มาแล้วเป็นจำนวนมากเมื่อไหร่ที่พระองค์จะเสด็จมาถึง จะได้ไปเข้าเฝ้าเพื่อฟังพระพุทธโอวาทจะได้คลายจากความทุกข์ผู้อยู่ในความมืดย่อมต้องการดวงประทีปนำทางเช่นใดในตอนนี้นาลันตาก็เป็นเช่นนั้นนาลันตาพยายามปกปิดเรื่องนี้จากบิดามารดาของตนไม่ให้รู้เรื่องนี้โดยไม่แสดงอาการผิดปกติใดๆให้พวกท่านเห็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นอีกคืนที่นาลันตายากจะหลับตาลงได้และอาจจะเป็นที่คิดวงเวียนถึงแต่พระบรมศาสดาธรรม ให้นาลันตาฝันว่า ได้เห็นพระองค์เสด็จมาทรงครองผ้าย้อมฝาดมีพุทธลักษณะสง่างามน่าเลื่อมใส มีพระภิกษุตามเสด็จมาด้วยเป็นจำนวนมากท่านเหล่านั้นแม้จะดูมีอายุไม่มาก แต่เมื่อดูอากัปกิริยาที่สำรวมอยู่ในระเบียบวินัยก็สะท้อนความรู้สึกได้ถึงที่ท่านมีความสุขในความสงบน่าเอาเป็นแบบอย่างยิ่งในความฝันนาลันตาพยายามเดินตามเพื่อจะรอว่าพระองค์จะเสด็จประทับณโคนต้นไม้ หรือที่ราบแห่งใดแห่งหนึ่งแล้วทรงแสดงธรรมตนจะได้ไปขอฟังด้วย ขณะนั้นเสด็จผ่านกลุ่มของเด็กๆที่กำลังยื้อแย่งตุ๊กตาดินปั้นที่ผู้ใหญ่ ทำให้บ้างก็ร้องบ้าง ก็ทุบตีกันด้วยต้องการจะได้ก่อนคนอื่นครั้นพระองค์ประทับหยุดยืนพลางหันพระพักตร์มาทางตนที่เดินตามมาอยู่ไม่ไกลแต่ไม่ได้ออกพระโอษฐ์ใดๆเพียงทรงชี้ให้ดูเด็กเหล่านั้น แล้วก็เสด็จพุทธดำเนินต่อไปนลันตาตกใจตื่นขึ้นมานึกทบทวนในเรื่องราวของความฝันแล้วยกมือขึ้นประนมเหนือหัวแล้วระลึกถึงพระองค์เท่านั้นยังทรงแผ่พระเมตตามาโปรดสั่งสอน ด้วยปริศนาธรรมให้พิจารณาถ้าได้สดับพระธรรมกับพระองค์จริงๆจะเป็นเช่นไรกันณเวลาผ่านไปแม้นลันตาจะซ่อนความรู้สึกเก่งเพียงใดแต่ร่องรอยยอของความวิตกกังวลความเร่าร้อนกระวนกระวายใจย่อมปรากฏออกมาทางกายให้เห็นไม่อาจปกปิดไว้ได้มารดาจึงสังเกตเห็นและชักชวนให้นลันโทผู้บิดาได้ลอบสังเกต ด้วยความเป็นห่วงในอาการซึมเศร้าในบุตรของตนในท้ายที่สุด มารดา ของเขาก็ทนไม่ไหวจึงได้ซักไซ้ถึงความในจนนลันตาต้องยอมเล่าออกมาให้ทั้งสองฟังจากนั้นนลันทราชปุโรหิตก็แสดงความโกรธอย่างรุนแรงออกมาเจ้าสกุลพระหดผู้มั่งคั่งข้อความในพระเวทไม่มีเลยที่จะให้พราหมณ์รังเกียจพราหมณ์ด้วยการลูดของเรามีคุณสมบัติแห่งพราหมณ์5ประการคือถือกำเนิดจากสกุลพราหมณ์บริสุทธิ์ทางสายโลหิตมาหลายชั่วอายุคนต่อมาคือท่องจำมนต์ได้จากนั้นก็มีรูปงามมีศีลมีปัญญาทั้งที่รู้อยู่ว่าเด็กนั้น ชอบพอกันก็ยังจะดื้อดึงส่งคนไปสืบข่าวที่ตนอยากได้มาเป็นเขยที่ตนรู้จักฝ่ายนั้นว่าเพียงมีทรัพย์สินเสมอตนเท่านั้น นาลันตาลูกพ่ออย่าวิตกกังวลไปเลยพ่อจัดการเรื่องนี้เองพ่ออยากรู้เพียงแค่ว่าลูกยังต้องการการดามานีหรือลูกได้เปลี่ยนใจไปแล้ว ถ้าได้เปลี่ยนใจไปแล้วพ่อจะสู่ขอบุตรีสกุลพราหมณ์อื่น ที่ไม่เป็นรองผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นดวงจันทร์สองดวงในแคว้นนี้เลยนาลันตาเอ่ยว่าท่านพ่อข้าพเจ้านั้นมีใจผูกพันกับน้องการดามณีไม่แปรเปลี่ยนแต่อย่างใดแม้ท้ายที่สุดน้องการดามณีจะต้องไปสู่สกุลอื่นลูกก็จะขอรักนางไปแต่เพียงผู้เดียวมารดาเอ่ยขึ้นว่า ลูกเคยพูดคุยกับการดามณีในเรื่องนี้บ้างหรือไม่นาลันตากล่าวตอบว่าเราไม่เคย คุยกันเรื่องของความรักเลยแต่ลูกมั่นใจว่า เราต่างมีใจตรงกันแม้ไม่เอ่ยวาจาออกมานาลันโทสายหัวพลางกล่าวว่าเป็นเด็กประหลาดกันเสียจริงเอาละถ้าเชื่อมั่นกันขนาดนี้พ่อจะจัดการให้เองไม่โดยตรงก็โดยอ้อมเพียงแต่ จะไม่ใช้ในทางที่ไม่ดีแน่นอนนาลันตาอดนึกถึงเรื่องในความฝันที่เด็กๆแย่งตุ๊กตาดินกันแล้ว ก็มานึกต่อไปว่านี่จะเป็นการให้ผู้ใหญ่มาช่วยกันแย่งตุ๊กตากันหรือเปล่าแต่เมื่อมานึกถึงเรื่องในชีวิตจริงแล้วก็ก้มลงกราบบิดาแล้วกล่าวว่า ลูกคิดว่าเรื่องนี้ลูกจะเป็นผู้คิดแก้ปัญหาด้วยตัวเองจะเป็นเรื่องที่ เหมาะสมกว่าไม่เช่นนั้นจะเป็นเหมือนเด็กที่ไม่รู้จักโตหลังจากที่บิดามารดาได้รับการยืนยัน เช่นนี้ทั้งสองก็ได้แต่ทอดถอนใจด้วยเป็นห่วง ในความรักที่มั่นคงของบุตรแต่ก็ไม่รู้จะกล่าวสิ่งใดออกมานอกจากจะให้นลันตาออกไปพักตามอัธยาศัยนับแต่นี้กลายเป็นว่าบิดามารดาทั้งสอง ต้องมาวุ่นวายในความรักแม้วัยจะล่วงงอเลยมามากแล้วก็ตามแต่เป็นเรื่องของลูกก็ย่อมถือเป็นเรื่องของตนเช่นกันทำให้นลันโทคิดแต่จะหาวิธีให้ทางฝ่ายของกานดามณียอมรับในตัวของนลันตาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะนั่งนอนเดินแล้ว ก็ได้มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่า บุคคลผู้สอนไม่ให้ใครตกเป็นทาสของทรัพย์สิน แต่ให้เห็นคุณความดีอย่างอื่นสูงกว่าก็น่าจะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะผู้ที่บัดนี้ได้ตรัสสู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ถ้าเสด็จมาเมื่อไหร่บางที่อาจสั่งสอนบิดามารดาของกานดามณีได้ เพราะพระองค์ทรงสละได้แม้ทรัพย์สมบัติที่มีมากกว่าแล้วออกผนวดเป็นตัวหนังที่ดีได้แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่อ้อมค้อมมาหนึ่ง ไม่รู้ว่าอีกนานเพียงใดที่จะเสด็จมาถึงหนึ่ง ถ้าไม่กราบทูลให้ทรงทราบไฉนจะทรงสั่งสอนได้ถูกต้องตรงประเด็นนี้หนึ่ง ถ้าฝ่ายนั้นไม่ไปเข้าเฝ้าหรือแม้ไปเฝ้าแต่ถ้ามีผู้อื่นเฝ้าอยู่ มากคนด้วยกันก็คงไม่เกิดผลใดๆแน่นอนนลันโทเปลี่ยนความคิดไปมาอยู่ โดยตลอด ในเวลาเดียวกันก็มีอีกหลายคนที่ตั้งรอการมาถึงของพระพุทธองค์เช่นกันเริ่มตั้งแต่พระราชาผู้เจริญพระชนมชีพมาถึงปัจฉิมวัยแล้วทรงกระวนกระวายถึงพระปิโยรสผู้แม้จะไม่ได้เป็นพระจักรพรรดิผู้ครองโลกแต่เมื่อทรงเป็นพระศาสดาผู้ประดิษฐานพระพุทธศาสนาขึ้นก็ต้องนับว่าเป็นพระจักรพรรดิในทางธรรมอย่างแน่นอน ส่วนพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตรมีพระนานางและพระมารดาเลี้ยงแห่งพระตาคตก็เช่นกัน โดยเหตุที่ทรงเลี้ยงดูประทานพระขีณธาราแด่พระพรหมศาสดา มาตั้งแต่พระชนมายุครบ7 วันจนทรงเจริญวัยเติบใหญ่ ด้วยความรู้สึกเป็นพระโอรสจริงๆ จึงเป็นธรรมดาที่จะทรงใคร่ได้ทอดพระเนตรเห็นพระองค์หลังจากไม่ได้พบพระพักตร์กันเป็นเวลาหลายปีต่อมาคือพระนางยโสธราหรือพิมพาผู้ที่ใครๆในกรุงกบิลพัสยกย่องในนพระฤทัย อันเด็ดเดี่ยว จงรักภักดีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงโศกสลดกันแสงให้ปานจะวายชนเมื่อครั้งเจ้าชายได้ตัดสินพระหายออกผนวดต่อมาเมื่อทรงทราบว่าเจ้าชายทรงครองผ้ากาสาวพัดแล้ว ก็ได้แสวงหาผ้ากาสาวพัดมาทรงบ้างครั้นพอทรงทราบว่าเจ้าชายทรงละการบรรทมบนพระแท่นอันมี เครื่องลาดประกอบด้วยนุ่นและสำลีก็ทรงละเว้นพระแท่นบรรทมเช่นนั้น ใช้เพียงผ้าธรรมดาปูลาดแล้วบรรทมเหนือพื้นอันแข็งกระด้างพอทรงทราบว่าเจ้าชายเสวยพระกยาหารเพียงมื้อเดียวก็ทรงดำเนินรอยตามด้วยการเสวยเพียงมื้อเดียวบ้างด้วยน้ำพระฤทัยอันเด็ดเดี่ยวจงรักภักดีนี้เผยแพร่ไปทั่วทำให้พระประยูรญาติและประชาชนพากันร่วมสรรเสริญว่าทรงเป็นยอดขัตติยนารีอันประเสริฐเมื่อมีข่าวการตรัสรู้ธรรมมาถึงกรุงกบิลพัส และพระเจ้าสุทโธนะทรงส่งทูตไปเชิญเสด็จพระบรมศาสดาพระนางจึงทรงเร่งวันเร่งคืนแต่พระนางก็ทรงทำได้เพียงแอบทอด พระเนตรจากที่ห่างไกลเท่านั้นคงไม่สามารถไปเฝ้าเหมือนคนอื่นทั้งหลายด้วยเพราะไม่แน่ว่าจะทรงพระกายอยู่ได้จากความรู้สึกโทมนัสน้อยพระฤทัยเป็นแน่แล้วยังพระพุทธอนุชาต่างพระมารดาอีกพระองค์จากความรักใคร่ในพรเชษฐาและการที่จะทรงได้ประกอบพิธีมงคลกับเจ้าหญิงในสกุลสักยะผู้ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสองดวงจันทร์ของแคว้นนี้ด้วยเหตุนี้ทำให้เจ้าชายทรงกระวนกระวายว่าพระบรมศาสดาจะเสด็จมาถึงกรุงกบิลพัสเมื่อใด และท้ายที่สุดก็คือนลันตาผู้กำลังอยู่ในว่วงแห่งทุกข์และนลันโทผู้บิดาที่พลอยกังวลในความรักที่ไม่สมหวังของบุตร ตนความจริงไม่ได้มีเพียงเท่านี้ยังมีอีกหลายคนที่กระวนกระวายใจ ที่ตั้งตารอคอยถึงวันที่พระบรมศาสดาจะเสด็จมาถึงเนื่องด้วยเจ้าชายนั้นทรงมีแต่พระคุณทรงอบอ้อมอารีต่อพระประยูรญาติทรงมีพระอัธยาศัยไมตรีต่อคนทุกชนชั้นการเสด็จมาของงอพระองค์เปรียบได้กับน้ำฝนที่จะตกลงมายังผืนดินอันแห้งแล้งอยู่ทั่วทุกกอที่ต่อมาไม่นานก็มีข่าวมาว่าตอนนี้พระองค์ได้เสด็จออกจากกรุงราชคฤห์แล้ว ภายในเวลาอีกเดือนกว่าๆก็จะทรงมาถึงกรุงกบิลพัสโดยทั่วๆไปคนทั้งหลายมักกล่าวว่าเวลาแค่เดือนกว่าๆนั้น ช่างรวดเร็วยิ่งนัก แต่ในตอนนี้กลับมีหลายคนที่ รู้สึกตรงกันข้ามราวกับว่าช่างเป็นเวลานานยิ่งนัก เพราะการรอคอยด้วยจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่โดยตลอดนั้นย่อมทำให้ความรู้สึกนั้นนานกว่าที่ควรจะเป็น ส่วนกานดามณีผู้เคยมีแต่ความสุขสนุกสนาน เพราะเป็นธิดาของสกุลเศรษฐีต้องการสิ่งใดย่อมได้สมความคิดปรารถนาแต่ด้วยที่บิดามารดาต้องการตกลงการสู่ขอของสกุลพราหมณ์ที่มั่งคั่งจากต่างถิ่น จึงเกิดความรู้สึกโทมนัสอย่างมากมายแม้พี่ชายจะคอยปลอบประโลมใจและเอาใจช่วยตนกับนลันตาอยู่เสมอมาแต่พี่ชายก็เคารพเชื่อฟังในบิดามารดามากเมื่อท่านทั้งสองต้องการส่งให้ไปสืบข่าว สกุลนั้นที่เมืองหลวงแห่งโกริยวงศ์เพื่อให้ทราบความเป็นไปที่แท้จริงภควันก็จำใจต้องปลอมเป็นพ่อค้าเดินทางจากไปได้หลายวันแล้วส่วนนลันตาหลังจากที่ได้รับข่าวร้ายก็ไม่ได้ย่างกายมาหาอีกเลย ทำให้เกิดความว้าเหวเดียวดายขาดบุคคลให้ปรึกษา และระบายทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างหนักหนาสาหัส กานามณีเริ่มรู้สึกว่าภัยอันตรายจากความสุขในครั้งนี้นั้นกลับมาจากความมั่งคั่งในทรัพย์สินเงินทองนั่นเองเปรียบได้กับศัตรูตัวฉกาจแห่งชีวิตถ้าตนเกิดในสกุล พราหมณ์ธรรมดาตนมั่นใจว่าบิดามารดาย่อมมองว่านลันตานั้นเป็นยอดบุรุษที่พึงจะ ต้อนรับด้วยความยินดีและเต็มใจอย่างยิ่งแน่นอน